ยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนเสริมประสบการณ์ สัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้หน่วยที่ สิบสี่ ชุมชนของเรา โดยครูณัฐยาประสงค์เงิน โรงเรียนมารีพิทักษ์ สาระการเรียนรู้ สิ่งที่เราเรียนมาแล้ว ชุมชนใกล้บ้าน ชุมชนใกล้โรงเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพในชุมชน เด็กๆเข้าใจความหมายของคำว่าชุมชน มาบ้างแล้วนะคะ ชุมชนก็คือบ้านที่อยู่หลายๆหลังรวมกัน กลายเป็นหมู่บ้าน กลายเป็นชุมชน บ้านที่อยู่ติดๆกันนะคะ จะมีสถานที่ที่สำคัญ เช่น โรงเรียน โรงพยาบาล วัด สถานีตำรวจ ตลาดนะคะ ห้างสรรพสินค้า วันนี้เป็นวันที่สาม เราจะเรียนเกี่ยวกับอาชีพในชุมชน อาชีพในชุมชนมีอะไรบ้าง เด็กๆทราบไหมคะ อาชีพในชุมชน ก็จะมีคุณครู พยาบาล ทหาร คุณหมอ ชาวนา พ่อค้าแม่ค้า เกษตรกร อาชีพอิสระนะคะ เด็กๆ เด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะว่าอาชีพในชุมชนมีอะไรบ้าง วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆเล่นเกมการศึกษาจากคู่ภาพที่เหมือนกันนะคะ ภาพแรกเป็นภาพอะไรเอ่ย พยาบาล นางพยาบาลไปคู่กับคุณตำรวจได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ นางพยาบาลต้องคู่กับ นางพยาบาล ส่วนตำรวจไปคู่กับคนนี้คือใครเอ่ย ผู้ใหญ่บ้าน ได้ไหมคะ ไม่ได้ ตำรวจก็ต้องคู่กับตำรวจ ผู้ใหญ่บ้านก็ต้องคู่กับผู้ใหญ่บ้านนะคะ คุณค่าพระวรสารเกี่ยวกับความรัก พระเยซูสอนให้เรามีความรักแท้ ความรักที่สูงกว่าความรักใคร่ เป็นความรักที่ไม่เห็นแก่ตัวนะคะ ความกตัญญูรู้คุณ พระเยซูตรัสชมเชยผู้ที่ได้รับการรักษาจากโรคภัยที่กลับมาขอบคุณพระองค์ พระเยซูขอบคุณพระเจ้าในขณะ ในทุกขณะและสอนให้เรารู้จักกตัญญูรู้คุณต่อพระเจ้านะคะ สัปดาห์นี้ เราไปพบกันใหม่นะคะเด็กๆในคลิปต่อไป วันนี้คุณครูขอจบเพียงแค่เท่านี้ก่อนนะคะ มาเจอกันใหม่ค่ะ